พี่คะ เงิน30 บาทนี่ พอจะซื้อข้าวได้สักกล่องไหมคะ
โหน้อง เดี๋ยวนี้เขาไม่มีหรอกนะ ข้าวกล่องละ30 บาทเนี่ย แค่ธรรมดาก็40 บาทแล้ว พี่คงขายให้ไม่ได้หรอกนะ
ค่ะ
พี่คะ พี่ขายให้น้องเขาเลยค่ะ30 บาท เดี๋ยวส่วนต่างฉันจ่ายเองค่ะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
น้องคะ กินได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจ
พี่คะ หนูขอห่อกลับบ้านได้ไหมคะ
อ๋อ ได้สิ แล้วแต่น้องเลย
พี่คะ ช่วยห่อข้าวกลับบ้านให้หนูทีค่ะ
ได้แล้วครับน้อง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ พี่ หวานกลับมาแล้ว หิวไหม รอแป๊บหนึ่งนะ พี่กินข้าวนะ จะได้กินยา
หวาน พี่ไม่กินหรอก หวานกินเลย
พี่ ร่างกายพี่ไม่แข็งแรงอยู่ รีบกินข้าวเถอะ จะได้กินยา
ตั้งแต่พ่อกับแม่เสียไปอ่ะ พี่ก็เป็นภาระหวานมาตลอด หวานทิ้งพี่ไว้ตรงนี้เถอะนะ
พี่พูดแบบนี้อีกแล้วนะ หวานบอกแล้วใช่ไหม ว่ายังไงก็จะไม่ทิ้ง เรามีกันแค่สองคนพี่น้องนะพี่ ถ้าหวานทิ้งพี่ไป แล้วพี่จะอยู่กับใคร เงินเก็บอะ หวานก็พอมีอยู่บ้าง จะเก็บไว้รักษาพี่นะ ยังไงหวานก็ไม่ทิ้งพี่หรอก ต่อไปอ่ะ พี่อย่าพูดแบบนี้อีกนะ
หวาน หวานเก็บเงินส่วนนี้เอาไว้ใช้เถอะนะ อนาคตหวานยังอีกไกลอ่ะ โรคที่พี่เป็นอะยังไงมันก็รักษาไม่หายอยู่ดี หวานอย่าเสียเวลากับพี่เลยนะ
อ้าวพี่ มาได้ยังไงคะ
เรามีกันทั้งสองคน ข้าวแค่กล่องเดียวมันจะไปพอได้ยังไงล่ะ อ่ะ พี่ให้
ขอบคุณนะคะ
คนเราไม่มีอะไรที่ผ่านไปไม่ได้หรอกนะ พี่เชื่อว่าเราสองคนจะต้องผ่านมันไปให้ได้ แล้วมันจะต้องดีขึ้นเรื่อยๆ สู้ๆนะ
ขอบคุณนะคะพี่
งั้นพี่ขอตัวละ
พี่ฟ้า เรามีเงินรักษาพี่แล้วนะ
หวาน ขอบใจหวานมากนะ ที่ไม่เคยทิ้งพี่ไปไหน
อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าชีวิตมันแย่ มันอาจจะเป็นแค่จุดเปลี่ยนชีวิต ที่ทำให้เราเจอชีวิตที่ดีกว่า